หน่อไม้กับเห็ดเผาะ เตรียมไว้แกง ต้มมาแล้วเห็ดเผาะอ่อนๆ นะเนี่ย ต้มมาแล้วระดับหนึ่ง ชิมดูดิ ยังลำใหญ่ ยังลำเห็ดถอบ หวาน อ่อนๆ เขาต้มมาแล้ว อร่อยดี เนี่ย มีเม็ด เล็กเม็ดน้อยก็มี อ่อนดี อร่อยด้วย โห มันจะฝากมาเป็นกิโล 2 กิโลเลย หน่อไม้นี่ก็ต้มมาแล้ว เดี๋ยวแกงใส่ด้วยกัน เอาผักแคก่อน เดี๋ยวเก็บมาเถอะ หน่อไม้ก็อร่อย ยาย หน่อไม้ก็ยังหวาน มีเม็ดเล็กๆ ด้วย อ่อนมากเลยอะ เออ กินกรอบๆ กินกับน้ำพริกข่าเนาะ กินจะหมดอยู่ละ แต่มันมีอยู่ในอีกสองถุงในตู้เย็น อร่อยมาก อร่อยมากๆ หน่อไม้ก็หวาน คือเขาต้มสุกมาแล้วอะเนาะ หน่อไม้อะไรก็ไม่รู้แหละ ยืนกินอยู่ได้
ซอยก่อน
เป๋นหน่วยนั่นน่ะ ลำ
ปลาโค ปลาโค
ผ่าแล้วลำ ไม่ได้กิ๋นว่ากะ ลำ หวาน ผ่าก่อน ที่จริงไม่ต้องผ่าหรอก แกงเป๋นลูกอร่อย ผ่ากั๋นหน่วยใหญ่ก็ปอเด้อ มันอันบ่ลำ ยายกิ๋นบ่กะ แค่น้อยน่ะ ลำหวานเนาะ หน่อก็หวาน จิ้มมาเลย เปิ้นต้มหวานมาละ แสดงว่าเป๋นหน่อหวานเนาะยายเนาะ
บ่ล้างก็ บ่ล้างให้มันแหละ ล้างก็
ก็ล้าง เปิ้นล้างมาเรียบร้อยแล้ว สะอาดมาก กิ๋นว่ากะ บ่มีอันนี้เลย ยังลำ หน่อไม้ก็หวาน ล้างต้องมันยังสะอาด บ่มีกลิ่นนั่นบูดหยังเลย
แก๋งเดี๋ยวนี้ว่ะ
ต้มมาใหม่ๆ
แก๋งเตี้ย
ก็ใบนั่นบ่ได้เก็บเตื้อว่ะ ผัดมะเขือไว้ก่อนกะ ผักแค เอาก็ผักแค
เอาก็ผักแค แมงลักมาเอามา
ผักแคก็คือใบชะพลูนะคะ ภาษาเหนือเรียกผักแค นี่แหละ เดี๋ยวยายจะแกงประมาณ อร่อย งามงาม กินเปล่าๆ ก็อร่อยอยู่แล้ว เอามาแหมก็มานี่ อ๋อ กินเป็นลูกเนี่ยอร่อยตาย กัดเป็นตุบๆ แล้วมากินหน่อไม้ อ่อน กินกับน้ำพริก จิ้มกินกับน้ำพริกข่านะ อร่อยมาก เห็ดถอบ ได้กินแล้ว เห็ดเผาะน้อยไป เอาหมด ให้หมดถุงเลย ดูแล้ว กินให้สะใจไปเลย ตุบตุบตุบ ลูกใหญ่ก็ค่อยผ่าแม่ ลูกน้อยก็บ่ต้องผ่าละ ลูกใหญ่ก็อ่อนนะ อร่อยมาก อร่อยแฮง อร่อยหลาย